ทางฝั่งทนายตั้มต้องบอกว่าช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้หยุดเป็นข่าวเลยนะ
จริง
วันเสาร์ก็ไปทำบุญพร้อมกับเปิดเลยว่าให้นักข่าวไปรอจะแฉเรื่องเส้นเงินแล้วตามฆ่าจริงๆ
ไปทำบุญที่ไหนครับ
ไป วัดอิน
อ๋อ
วัดอินกรุงเทพนี่เอง
ครับ
นักข่าวก็ไปดักสิเพราะว่านักข่าวเนี่ยอยากได้ข่าว
อา
นักข่าวไม่ได้จะไปทำบุญนะ
ครับ
อยากจะรู้ว่าวันนั้นจะแฉอะไรแล้วในที่สุดก็แฉเรื่องเส้นเงินจริง
อา
ๆ
ครับ
เรื่องการบริจาคเงินที่โอนมาจากไหนอย่างไรนะคะ ไม่ผิดความคาดหมาย วันอาทิตย์ก็ไปให้ข้อมูลกับทางตำรวจ
อืม
เรียกได้ว่าช่วงนี้ทนายตั้มนี่โอ้โหคิวก็แน่นเหมือนกันเป็นข่าวได้ทุกวี่ทุกวันค่ะ
ใช่ครับ และอย่างที่บอกว่าทนายตั้มเองก็ออกมาให้ข้อมูลเหมือนกัน
อืม ค่ะ
เรื่องของการถอนฟ้องที่ทางด้านคุณอัจฉริยะบอกว่าเดี๋ยวจะให้โอกาสทนายตั้มเนี่ยดำเนินคดีอย่างเต็มที่เลย
อืม
บิ๊กต่อก็เห็นชอบในส่วนนี้แล้วที่จะให้ทางทนายตั้มเนี่ยไปดำเนินการในส่วนนี้
ค่ะ ใช่ อ่ะ เรื่องนี้ต้องรอติดตามนะคะ ทนายตั้มก็ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็มีความคืบหน้าอีกเหมือนกัน เห็นว่าวันนี้ทนายตั้มก็ชัดเจน ยังเดินหน้าต่อ ใครจะถอนฟ้องหรือถูกถอนฟ้องใด ๆ ไม่สนใจ
ครับ
ยังเดินหน้าในการที่จะแฉหรือจะดำเนินการกับท่านผบตรถ้าพูดตรงๆนะ
อ๋อ
ตอนนี้ทุกข้อมูลอะไรต่างๆ ที่จะเอามาเปิดทั้งหมดเนี่ย จะเชื่อมโยงกันไปที่ท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลและเครือข่ายทีมงานลูกน้องพยายามที่จะเชื่อมโยงมาหมดเลย
ครับ
อืม
คือมันก็มีการตั้งคำถามแล้วฮะว่าเรื่องของการถอนฟ้องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดจากกรณีที่ เอ๊ะ ทางทนายตั้มไปให้สัมภาษณ์หรือเปล่า
ค่ะ
เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการจะเรียกพยานหลักฐานจากอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
อืม
มาใช้ในกระบวนการคดีความที่เขาถูกฟ้อง
ค่ะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่ทนายตั้มเขาตั้งข้อสังเกต
อืม
ว่าเป็นที่มาที่ทีมทนายที่คุณอัจฉริยะนำทีมเนี่ยไปถอนฟ้องทั้งคดีแพ่งและคดีอาญา
ทนายตั้มเขาก็ดักทาง
อ่า
ทนายกับทนายกับฝ่ายกฎหมายของแต่ละฝ่ายก็ต้องบอกว่าทนายแล้วก็ฝ่ายกฎหมายทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาต้องพิจารณาชิงไหวชิงพริบกันพอสมควรทีเดียวนะ
ครับ
เมื่อวานทนายตั้มก็มาแฉไงอ๋อที่ไปถอนฟ้องเนี่ยเพราะว่าทนายตั้มแกไปหลุดปากเมื่อวันเสาร์ไง
อ่า
ว่าเดี๋ยวแกจะใช้สิทธิ์ที่ถูกฟ้องเนี่ยไปขออำนาจในการที่จะเรียกบัญชีเรียกทรัพย์สินเรียกเส้นเงินอะไรต่างๆมาดู
ครับ
เขาก็เลยคิดว่าตรงนี้หรือเปล่าพอไปเผลอหลุดตรงนี้ปุ๊บทางฝั่งเขาบอกว่าทางฝั่งของท่านผบตรก็เลยไปถอน
ทันทีเลย
ใช่นะคะไปถอนเพื่อที่จะยับยั้งตรงนี้แต่ทนายตั้มเขาบอกไม่กลัวหรอกข้อมูลที่ให้กับตำรวจเนี่ยเขามีการให้ข้อมูลด้วยเรื่องเส้นเงินรายละเอียดต่างๆเนี่ยใช้อำนาจตำรวจเนี่ยที่จะตรวจสอบเรื่องนี้ไปเขาเรียกไปขอข้อมูลได้อาจจะช้าหน่อยแต่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าโอ้โหชิงไหวชิงพริบกันน่าดูนะคะระหว่างทนายตั้มกับฝั่งทนายของฝ่ายผบตรพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลแต่ทนายตั้มจะออกมาเคลื่อนไหวอย่างไรจะเชื่อมโยงกับบิ๊กโจ๊กหรือไม่เชื่อมโยงอย่างไรนะคะสังคมเขาคิดกันไปไกลละแต่ก็ไม่เป็นไรทุกอย่างมันต้องเดินหน้าอืม
ครับ ครับ อืม อืม ใช่ครับ เพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดดูพยานพยานหลักฐานที่ทนายตั้มเปิดออกมาเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นประเด็นที่ต้องหาคำตอบให้ได้นะ
ใช่แล้ว
ว่าจริงหรือไม่จริง เพราะอย่างที่บอกว่ามีตัวละครมีตัวบุคคลชัดเจนและกระทบกับสิทธิ์ของบุคคลเหล่านั้นด้วย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ทั้งฝั่งทนายตั้มเอง ว่าเส้นเงินต่างๆที่แฉออกมาเนี่ยมันเป็นเส้นเงินจริงไหม
ค่ะ อืม
มีการโอนจากบัญชีม้าจริงหรือเปล่าหรือถ้าเกิดไม่จริงเนี่ยทนายตั้มเองก็ต้องรับผิดชอบในส่วนที่เขาออกมาให้ข้อมูล
อืม ใช่ ใช่ทำให้เกิดความเสียหายแต่ยังไงก็ตามนะคะ ทางตำรวจเองรับข้อมูลจากทนายตั้มก็ไม่ใช่ว่าเอาเข้าสำนวนเลย ก็ต้องมีการตรวจสอบ ก็ต้องเรียกคุยกับทนายตั้มแหละ
ครับ
นะคะ ในการสอบสวนเนี่ยว่าที่มาที่ไปของข้อมูลความน่าเชื่อถือ
อืม
รวมทั้งคงต้องไปตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารที่จะเอาเข้ามาประกอบในสำนวนต่างๆนะคะ
ครับ
ก็ในส่วนของทนายตั้มเขาก็ยังมีข้อมูลอีกเป็นกระตักนะ
อ่า
ดูทรงแล้วดูทรงอาจจะ ออกมาเป็นทีทีเป็นระยะระยะ พร้อมที่จะเปิดได้อะเป็นระยะระยะ
คือเมื่อวานก็มีประเด็นเรื่องของคลิปเสียงถูกไหมฮะ
มาเปิดอีกละ
เรื่องของสวยคาราโอเกะย่านลาดพร้าว
อืม ใช่เป็น
โฟกัสใกล้ๆกับตรงบิ๊กซีลาดพร้าว
เอาง่ายๆนะ ประมาณว่าพยายามจะมาเปิดและเชื่อมโยงใครอะไรไม่รู้ แต่ว่าในบทสนทนาของการคุยในคลิปเสียงนั้นเนี่ย ประมาณว่าเขาเรียกว่าแบบเขามีการเก็บสวยกันอยู่ละ แล้วมีหน่วยงานที่เพิ่มมาจะมาขอเอี่ยวด้วย
โอ้
มันก็ต้องไปขึ้นเงินเรียกเก็บค่าสวยไง สมมติมันมีเรียกเก็บกันอยู่สองหน่วย เกิดมามีหน่วยที่สามปุ๊บ
อ่ะ นี่
มันไม่พอไง ถ้าเก็บอยู่เดิมมันแบ่งกันสองหน่วยได้ไง ฉันหน่วยที่สามฉันยังไม่ได้ มันก็ต้องมีการต่อรองคุยกันเพิ่มยังไง แล้วคนเรียกไปเรียกแล้วมาเคลียร์กันทีหลัง
แล้ว
ก็ต้องทั่วถึงอะ
แล้วคลิปเสียงที่ว่าเนี่ยถ้าจริงนะชื่อเนี่ยชัดเจนทั้งชื่อของหน่วยงานชื่อของตัวบุคคลตัวละคร
โอ้
ที่อยู่ในคลิปเสียงดังกล่าวเนี่ยถือว่าชัดเจนมากพอสมควร
ค่ะ ก็ต้องไปพิสูจน์กันนะคะ ทุกข้อมูลทุกหลักฐานและเราเชื่อนะ
อืม
ทนายตั้มจะมีการปล่อยข้อมูลลักษณะแบบนี้
ครับ
ออกมาเป็นระยะระยะ
อ่า
อ่าออกมาเป็นระยะระยะก็ต้องรอติดตามแล้วกัน แต่ในส่วนของการดำเนินการในกระบวนการคณะพนักงานสอบสวนก็ต้องดำเนินการต่อไปด้วย
เขาก็มีการตั้งข้อสังเกตนะครับคุณอมรรัตน์ว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าทนายตั้มเขาไป ฟ้องคดีฟอกเงินกับบิ๊กต่อเนี่ย
อืม
แล้วเออบังเอิญบิ๊กต่อเนี่ยทำตามกระบวนการ
ค่ะ
ไปรายงานตัวต่างๆตามหมายเรียกเนี่ยมันจะกลายเป็นแรงกดดันไปหาทางด้านบิ๊กโจ๊กหรือเปล่า
อืม
นี่ก็เป็นประเด็นที่เขาตั้งคำถามเหมือนกัน
ใช่
ว่าว่าทางด้านทนายตั้มกล้าจะไปแจ้งความกับบิ๊กต่อหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูกัน
ครับ
อ่าต้องรอดูกันนะคะ เรียกได้ว่าศึกสองบิ๊กสีกากียังไม่จบง่ายๆ
อืม
และอาจจะยืดเยื้อยาวนานไปถึงเดือนกันยาหรือเปล่า
ครับ
อาจจะได้นั่งกันอยู่ นั่งไปนั่งทำงานกันประจำสำนักยาวไปเลยหรือเปล่า
ไปช่วยราชการนานหน่อย
เพราะเรื่องแบบนี้นะ จบเร็วนะคำตอบที่จบมันก็อาจจะเป็นประเด็นร้อนไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีเหมือนกัน
ต้อง
ต้องติดตามแล้วก็เกาะติดนะคะว่าสุดท้ายจะเป็นอย่างไร <coughs> วันนี้ก็คงยังมีความเคลื่อนไหวที่เราต้องเกาะติดอย่างที่เราไล่เรียงกันไปค่ะ
ครับ อืมนะครับ
อืม